อะไรอะไรก็เจริญพรเจริญพรดังที่พ่อแม่ครูอาจารย์มั่นเคยเล่าเราขบขันเราจะหัวเราะเราจะตายนะ ท่านพูดเฉยนะท่านนะท่านสอนพระเอาเวลาจนกอกเวลาจะฉันอาหารนั่งเงียบแล้วนะ นี่ท่านจะขึ้นแล้วนะ เรานี่มันมันมันสะอึกสะอื้นในนี่คือมันอดหัวเราะไม่ได้นะบังคับเอาไว้คือท่านพูดขบขันนี่นะพูดเฉยนี่นะท่านไม่มีอะไรนะท่านพูดเฉยอืมกรรมฐานเรานี่ท่านว่างั้นนะอืมถ้าที่ไหนอาหารการกินมามากๆหม้อใหญ่ๆปิ่นโตหลายเถามาแล้ว สถานที่นั่น ว่าว่านี่อากาศดีนะโยม อากาศดีปลอดโปร่งทุกอย่างสะดวกสบายทุกอย่างท่านว่า ถ้าไปตรงไหนขาดแคลนบ้างโอ้ยอันนี้อึดอัดหายใจไม่ออกอาตมาจะลานะโยมนะ ท่านพูดเฉยนะแต่เรามันจะตาย ท่านดัดท่านสอนพระ ท่านพูดเฉยๆนะท่านไม่มีอะไรแต่เรามันดิ้นอยู่ภายในบังคับไปไม่งั้นมันอดหัวเราะไม่ได้ อาตมาจะลาโยมนะที่นี่อากาศไม่ดีโอ้ยท่านพูดขบขันดีนะ มันจะตายมันไม่ได้สแตกเนี่ยเวลาท่านสรุปนะมันมันมันไม่ได้สแตกมันจะตายมันจะไปแล้วท่านว่าท่านพูดนี่เฉยตลอดไอ้เรามันอดหัวเราเราจะตายนะ ตรงไหนที่เป็นตัว มากมากหม้อใหญ่ๆมาแล้วที่นี่อากาศปลอดโปร่งโล่งดีนะโยมนะมันบอก นี่แหละท่านว่าท่านพูดเฉยที่ไอ้ผู้ฟังมันจะตายท่านเฉยนะท่านไม่ได้พูดมีอะไร จำมานะพวกอากาศปลอดโปร่งนี่ จำไม่ดีนะวัดป่าวัดตานี่มันอากาศมันปลอดโปร่งดีนะพากันเจริญพรนะเขาที่มาไถ่ตานนะ เจริญพรให้เขานะ เราอย่าจันเฉยๆปลอดโปร่งก็ปลอดโปร่ง เข้าใจละยังยังไม่ปลอดโปร่ง นี่นี่ก็มันก็ปลอดโปร่งปลอดโปร่งอย่าลืมไม่ปลอดเราวันนี้ให้พรให้พร